ปีนี้จะซื้อมือถือต้องดูสเปคประมาณไหนบ้างนะ
อ่ะ ถ้าถามแบบนี้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ แยกให้ตามงบเลยว่าถ้าเกิดคนมีงบประมาณแบบงบประหยัดต้องใช้สเปคประมาณไหน หรือว่าถ้าเกิดมีงบจัดเต็มต้องไปเล่นชิปอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะบีค่ะ
สวัสดีค่ะ เก่งค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงช่วงของมือถือนะว่าแต่ละช่วงเนี่ยมีสเปคขั้นต่ำอะไรบ้าง ที่เราน่าจะต้องดูก่อนซื้อ เพราะจริงๆ ช่วงนี้มือถือเริ่มออกมากันเยอะแล้ว แล้วไม่ใช่แค่ช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงปลายปี
มือถือออกมาเยอะแน่นอน
คราวนี้คือแบบ มันจะออกมากันเพียบ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยต้องดู guideline จากเราไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้มีเกณฑ์ขั้นต่ำหรือว่าประมาณได้ว่าถ้าฉันจะซื้อมือถือในช่วงราคาประมาณเนี้ยควรจะได้อะไรบ้างในปี 2023 ค่ะ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของชิปเซ็ตค่ะ ชิปเซ็ตเป็นเหมือนสมองเลยก็ว่าได้ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ซึ่งเวลาที่เขาขายมือถือแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีมา spec sheet อยู่แล้วว่าชิปเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งชิปแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกัน แล้วก็ต้องแบ่งตามช่วงราคาด้วย อย่างที่บอกไปว่าชิปเหมือนสมองค่ะ ถ้าเกิดว่าสมองเราแบบดีโล่งโปร่งเคลียร์แล้วก็คิดอะไรออกทำอะไรได้เร็วถูกไหมเหมือนกันค่ะ ชิปที่ดีก็จะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เล่นเกมได้แบบ enjoy มากขึ้น ใช้งานหนักๆไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครกำลังจะซื้อมือถือใหม่ในปีนี้อยากได้อะไรใหม่ๆ ก็ต้องลองดูมือถือที่มาพร้อมกับชิปที่รองรับ 5G ไปเลยค่ะ ก็แนะนำให้มองหาชิปเป็นพวก MediaTek Dimensity 800 ขึ้นไปนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นฝั่ง Qualcomm ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon 695 ขึ้นไป เพราะว่าชิปเหล่านี้จะรองรับ 5G กันหมดแล้ว แล้วก็ยังมีประสิทธิภาพในการใช้งานโดยรวมครบถ้วนเล่นเกมได้โอเคด้วยค่ะ
แต่ถ้าใครไม่สน 5G นะคะ อยากได้ชิปเซ็ตตัวแรงหน่อยเนี่ย อันนี้จะแนะนำเป็น MediaTek Helio G99 แล้วก็ Snapdragon 680 ค่ะ เพราะว่าถือว่าตอบโจทย์อยู่นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่ามีงบไม่พออ่ะแบบลงมาหน่อยได้ไหม ไม่ถึง 5,000 มีแนะนำไหม มีแน่นอนค่ะ อันนี้จะแนะนำเป็นตัว MediaTek Helio G35 ค่ะ เพราะถือว่าเป็นชิปเซ็ตที่ตอบโจทย์ที่สุดในช่วง range ราคานี้ค่ะ ส่วนสายงบถึงพึ่งได้งบไม่ใช่ปัญหาอยากได้ของดีที่ใช้งานได้ยาวหลายปีไม่งอแง อันนี้ลองดูเป็นชิประดับท็อปของแต่ละค่ายนะคะ เช่น Snapdragon 8 Gen 2 และ MediaTek Dimensity 9200 ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงปลายปี 2022 ที่ผ่านมานี้ค่ะ เพราะทั้ง 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นชิปตัวแรงที่สุดในตลาด Android เลย รับรองว่าประสบการณ์การใช้งานจะลื่นไหลจัดเต็มได้ทุกงานแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งสเปคที่ต้องแคร์ก็คือเรื่องของหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามือถือทุกวันนี้เราใช้หน้าจอกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แทบจะแบบ ตลอดเวลาใช่
ตลอดเวลาใช่
ไม่ว่าจะแบบถ่าย TikTok เนาะอาบีใช้ทำอะไรอีก
ใช่ บีใช้ดู YouTube เพราะฉะนั้นดู YouTube นี่คือดู YouTube ช่องเรานะพี่เก่งโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยได้
โอ้โห ดูแต่ช่องเรา
เอาดูช่องเราแต่ถ้าพูด
น้องต้องการอะไร น้องต้องการอะไรน้องบอกพี่มาเลยดีกว่า
แต่
อย่างในปี 2023 ปีนี้ ถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ย ควรดูสเปคหน้าจอที่ไม่ต่ำกว่าหน้าจอ LCD ความละเอียด HD+ refresh rate 60 Hz อันนี้คือขั้นต่ำแล้ว ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย ก็ไม่ไหวแล้วเด้อปะ นะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากได้หน้าจอที่สู้แสงมากขึ้น สีสันสดใส สวยงามมากขึ้น อันเนี้ยก็จะแนะนำเป็นจอแบบ OLED นะคะ แล้วก็จะแนะนำค่า refresh rate เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 90-120 Hz อันนี้ก็จะช่วยให้ความลื่นไหลในการใช้งานหน้าจอมัน smooth ขึ้น แล้วก็รวมถึงความละเอียดเนี่ยอาจจะเป็นดูที่ Full HD Plus ขึ้นไป ซึ่งจอเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ Full HD Plus บางรุ่นก็ไปแบบ 2K แล้วอะไรยังไง ซึ่งอันนี้ก็อาจจะแบ่งตามการใช้งานแล้วก็งบประมาณที่มีค่ะ
แต่ว่าเรื่องของขนาดหน้าจอนะคะก็อย่างที่พี่เก่งบอกไปเมื่อกี้เลยว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานแบบบางคนอยากจะแบบว่าพกพาสะดวกหน่อยก็จะเลือกเป็นขนาดหน้าจอที่เล็กลงมาแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าเป็นสายแบบดูหนังฟังเพลงแบบว่าชอบแนว
Okay.
entertainment อะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมบ่อยๆอยากได้เป็นจอที่ใหญ่หน่อยอ่ะอันนี้ก็แบบดูเป็นจอใหญ่น่าจะตอบโจทย์กว่าค่ะใช่
หรือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแค่นั้นมีจอพับอีก
จริงเออก็อาจจะลองดู
อันนี้ก็อาจจะลองดูว่าอันไหนมันตอบโจทย์มากที่สุดอะอย่างเราอะเราชอบจอพับเพราะว่ากระเป๋าเราเล็ก
อืมค่ะ
มันจะได้ใส่ได้
ใช่พับลงแล้วเก็บใส่กระเป๋าเลยง่ายๆ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ สเปคอีกหนึ่งอย่างที่ต้องดูนะคะก็คือเรื่องของแรมทำไมถึงต้องดู เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android เอง หรือว่าตัวแอปพลิเคชันต่างๆเองมันกินพื้นที่แรมเยอะขึ้นมาก แล้วพอมันกินพื้นที่เยอะเนี่ยมันทำให้เราทำงานไม่ได้ smooth ไม่ได้ลื่นไหล โดยเฉพาะใครที่เป็นสาย multitasking อยากเปิด LINE แอปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ไม่ได้ติดขัด ให้คิดสภาพแบบแรมเหมือนคนนอนน้อยอะค่ะ ถ้าเรามีแรมน้อยเหมือนคนนอนน้อย เวลาเราทำงานเราก็จะช้าๆเบอร์อะไรนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
ยิ่งมีแรมเยอะก็จะยิ่งทำให้เรา multitasking ได้ดีขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานในยุคนี้ได้ดีขึ้นด้วยเหมือนกัน ซึ่งสเปคของแรมที่แนะนำในปีนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นสายงบประหยัดหน่อยอะไรเงี้ยก็แนะนำว่า4 GB ขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสายที่แบบโอเคค่อนข้างจะมีงบก็อาจจะเป็น 6-8 GB หรืออาจจะเป็นถึง 12 ไปเลย ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่ถ้าเกิดใครบอกมีงบจำกัดอะมือถือที่ให้มาตอนนี้รุ่นที่สนใจมันมีแรมให้มาน้อยจะทำยังไง จริงๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า extended RAM นะคะ เป็นการดึงเอาความจุในตัวเครื่องเนี่ยมาเพิ่มให้กับแรมก็จะช่วยให้เราสามารถเปิดแอปค้างไว้เบื้องหลังได้มากขึ้นเหมือนกัน แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับตัวแรมที่มีมาให้แต่แรก อันนั้นอาจจะเร็วกว่านะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ควรสังเกตก็คือถ้าเกิดหน่วยความจำภายในในเครื่องที่คุณเล็งอยู่มันน้อยเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอกับการเอามาทำ extended RAM ด้วยเหมือนกันค่ะ
มาต่อกันที่หน่วยความจำภายในหรือ ROM กันบ้างนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าปีนี้เนี่ยค่อนข้างไม่แนะนำที่จะให้ใช้ ROM 32 กิกแล้ว อย่างเช่นอย่างบีเนี่ยใช้ LINE ก็คือโหลด LINE มาในเครื่อง เอาจริงๆตัว LINE เนี่ยมันก็กินพื้นที่ในโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างมากแล้วค่ะ
ยังไม่นับรูปอีก
ใช่ เออ รูปแล้วแบบว่าความจำ
แล้วรูปเดี๋ยวนี้กล้องเราอะ
รูปวิดีโอวิดีโอด้วยพี่เก่งเออ
ใช่กล้องเราอะบางทีก็50ล้านไง
ใช่
32 กิกมันจะไปพออะไรป่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเยอะอย่างเดียวแล้วจะดีเสมอไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยความจำภายในแต่ละแบบเนี่ยมันมีประเภทของมันที่แตกต่างกัน แล้วก็มีผลกับการใช้งานด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดอยากให้โหลดเข้าแอปถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วทันใจก็ต้องลองหาหน่วยความจำภายในแบบ UFS 2.0 ขึ้นไปจะดีมาก จริงๆเนี่ยยิ่งเวอร์ชั่นใหม่เท่าไหร่ก็ยิ่งเร็ว แต่ไม่แนะนำให้เลือกรุ่น ROM ที่เป็นแบบ eMMC นะคะ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วก็จะช้ากว่าแบบ UFS 2.0 ถึง 2 เท่าเลยล่ะค่ะ
ถึงแม้ว่ามือถือหลายๆรุ่นนะคะ จะบอกว่าสามารถใส่เมมเพื่อเพิ่มความจุได้เนี่ย แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเมมหลักๆอ่ะมันก็รองรับแค่รูปภาพกับไฟล์วิดีโออ่ะพี่เก่งมันก็ไม่ได้รองรับเรื่องของการแบบว่าโหลดแอปนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นถ้าใครโหลดแอปเยอะๆเนี่ยมันก็น่าจะเจอปัญหาเดิมตรงที่ว่าเมมเต็มอยู่ดีค่ะ
่ ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเลือกทันทีเลือกให้เยอะหน่อยละกัน
เลือกให้เยอะหน่อยใช่
ค่ะ มาต่อที่สเปคต่อไปนะคะ ที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของกล้อง จริงๆเนี่ยกล้องเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนแคร์มาก แต่อาจจะแคร์ในแบบที่ผิด
ใช่
เคยได้ยินไหมกล้องเดี๋ยวนี้ราคาแบบไม่กี่พัน ให้มา 50 ล้านพิกเซล
อืม
ทุกคนก็สงสัย โอ้แล้วทำไมกล้อง 20,000 ก็ให้ 50 ล้านพิกเซล กล้อง 5,000 ก็ให้ 50 ล้านพิกเซล 50 ล้านพิกเซล 2 อันมันเหมือนกันหรือเปล่าจริงๆต้องบอกว่าไม่เหมือนนะคะ
อืม
กล้องที่ได้ตัวเลข 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันอาจจะไม่เหมือนกัน สิ่งที่อยากให้ทุกคนแคร์จริงๆ คือภาพถ่ายที่ได้จากกล้องนั้นว่ามันโอเคหรือเปล่า
อืม
แต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขามีโทนสีหรือว่าสไตล์การถ่ายรูปที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว รวมถึงโหมดต่างๆในการถ่ายรูปของแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะ ก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันแล้วมันจะเหมือนหรือไม่เหมือนเนี่ย
ก็ไม่เหมือนกัน
โอ๊
ก็ไม่เหมือนกัน
ย คะเบอร์อะไรนะคะ
ใช่เลยค่ะอย่างที่พี่เก่งบอกไปเมื่อกี้นะคะว่าตัวเลขพิกเซลมากเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเราต้องดูที่เซ็นเซอร์ด้วยถ้าเซ็นเซอร์ไม่ดีนะคะก็ไม่ได้ทำให้การถ่ายภาพออกมาดีเลยแล้วก็อันนี้สิ่งที่เราต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือดูเรื่องของซอฟต์แวร์ค่ะเพราะว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของกล้องนะคะซึ่งค่ายมือถือแต่ละค่ายก็จะมีซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะพี่เก่ง
สเปคอย่างสุดท้ายที่ต้องดูก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เลยค่ะ แบตเตอรี่ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้เราทำงานกับมือถือหรือว่าใช้งานมือถือได้จนจบวันนะ เชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากแบบต้องพก power bank แล้วอะเพราะมันหนัก
เพราะมันหนัก
แล้วมันก็ต้องเสียบสายห้อยหรือถ้าจะ
แบบ wireless แปะชาร์จมันก็จะรู้สึกว่ามันก็หนาอยู่ดีมัน
ไม่ได้สะดวกเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดให้แนะนำนะคะ แบตเตอรี่ที่ใช้ได้จบวันในยุคนี้เนี่ยควรจะอยู่ที่ขั้นต่ำ 4,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปเลย
แล้วก็ใครนะคะที่เป็นสายเกมเมอร์นะคะหรือว่าใช้งานเครื่องแบบเยอะๆเลยแบบว่าข้ามวันเลยเนี่ยอันนี้ค่อนข้างแนะนำเป็นแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปค่ะเพราะว่าจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่านะคะแล้วก็แบตจะอยู่ได้ยาวนานกว่าด้วยค่ะ
ใช่ค่ะกับอีกอย่างนึงเนี่ยที่อยากให้ดูก็คือไหนๆดูเรื่องแบตเตอรี่แล้ว
Okay.
อืม
ต้องมาดูที่พอร์ตการชาร์จด้วยเนาะเรื่องการชาร์จไวเราไม่พูดถึงนะ
ใช่
เพราะว่าอาจจะแล้วแต่บางคนคืออาจจะแบบฉันต้องการ บางคนบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดแลกกับราคาที่ไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องชาร์จไวมากก็โอเคมีเวลา อันนี้แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือเรื่องพอร์ตการชาร์จตอนนี้อยากให้เป็น Type C แล้ว
อืม
พอร์ต Type C เนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่ที่อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างใช้ร่วมกันณตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น Micro USB เป็นมาตรฐานเก่าด้วย แล้วก็ข้อเสียก็คือมันชาร์จช้า ส่งข้อมูลก็ช้า
อืม
แล้วก็มันจะแบบมีด้านของมันอะมันไม่สามารถเหมือน Type C ที่แบบจะพลิกลงพลิกก็ได้หมด
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ USB แบบเก่าก็คือต้องมีช่องเสียบให้ถูก
ต้องมีช่องแล้วก็หาแบบขอยืมใครน่าจะยาก
ตอนนี้ก็น่าจะยากแล้วนะคะ
<laughs> น่าจะยากแล้วนะ
เพราะฉะนั้นไหน ๆ ดูทั้งที่จะซื้อมือถือใหม่ในปีนี้ขอ Type C ค่ะ
แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ เป็นทริคเพิ่มเติมค่ะสำหรับใครที่ดูมือถือแล้วก็สเปคนะคะ ในราคาที่ใกล้เคียงกันค่ะ เราจะมีทริคยังไงในการดูเนาะ อันนี้ก็แนะนำนะคะให้ดูสเปคย่อยๆนะคะ ประกอบกับการรีวิวค่ะ หรือว่าถ้าสามารถไปลองเล่นเครื่องจริงก่อนได้เนี่ย ไปลองเลยค่ะทุกคน ก็คือไปลองหน้าช็อปได้เลย ลอง feeling การจับถือว่าเป็นยังไง สีตรงไหม รองรับ HDR10 หรือเปล่า
แล้วก็ดู Netflix ได้หรือเปล่า หรือว่าใครที่แบบว่าเป็นสายดูหนังอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเลยว่าเป็นลำโพงเดี่ยวลำโพงคู่แล้วก็เสียงที่ได้เป็นยังไงนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ดูเรื่องมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นค่ะว่ากันด้วยหรือเปล่า แล้วก็เลือกตามสไตล์ที่เราชอบได้เลย
ก็จะเป็นตัวเพิ่มเติมที่จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หรือใครจะไปดูรีวิวเราย้อนหลังก็ได้นะคะ
ก็ได้
แล้วก็จะมีรุ่นที่แบบเอามาเทียบกันว่าช่วง range ราคานี้มีตัวไหนคุ้ม จะได้เลือกได้ถูกว่าโอเค อย่างน้อยเราตัด choice มาให้และไม่ต้องไปนั่งควานหาเยอะ หรือถ้าเกิดอยากได้เรื่องของกล้องดีๆ ติดตาม IG เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ และถ้าเกิดอยากได้รุ่นไหนแล้ว ตัดสินใจแล้วลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าเราป้ายยาสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย